หลังจากเกิดเหตุการณ์กับผู้ใช้งาน ดีแทค ที่ไม่สามารถลงทะเบียนในส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่สองได้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาโดยที่ภาครัฐนั้นให้ลงทะเบียนจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ ก็ต้องบอกว่าสิทธิ์เต็มไปอย่างรวดเร็วตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียน หกนาฬิกานะครับ เพียงแค่ แปดนาฬิกาหกนาทีก็เต็มจำนวน ห้า ล้านสิทธิ์นะครับ แต่ในจำนวนนี้ไม่มีผู้ใช้ ดีแทค ที่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ เนื่องจากว่าได้เกิดเหตุการณ์ที่ ดีแทค เนี่ยไม่สามารถส่ง โอ ที พี ยืนยันให้กับผู้ใช้งานที่กำลังลงทะเบียน คนละครึ่งได้นะครับ โดยเรื่องนี้เองกสทช.ได้เชิญผู้บริหาร ดีแทค เข้าชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ โดยคุณนฤพลนะครับ ผู้บริหาร ดีแทค ได้ชี้แจงต่อกสทช.ว่าได้เกิดเหตุการณ์กับ หนึ่งหกเจ็ดแปด ในส่วนของ call center ดีแทค ทั้งระบบนะครับ ทั้งในส่วนของแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ไม่สามารถชำระบิลหรือว่าจะเป็นเติมเงิน เติมเกมต่างๆ หรือว่าจะเป็นส่ง เอส เอ็ม เอส ตอบกลับถึงมือผู้ใช้งานบนเครือข่าย ดีแทค ได้ทำให้ไม่สามารถลงทะเบียนได้ในวันนั้น ซึ่งก็มีพี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเรื่องนี้ผู้บริหารย้ำกับกสทช.ว่าจะมีการชดเชยในส่วนนี้จะหามาตรการที่เหมาะสมช่วยชดเชยในส่วนของผู้ที่ ไม่สามารถลงทะเบียนได้นะครับ โดยในช่วงบ่ายทาง ดีแทค เองก็มีการส่งหนังสือถึงสื่อมวลชนนะครับ ถึงชี้แจงว่าจะมีการช่วยในส่วนของผู้ที่พลาดสิทธิ์ในครั้งนี้เป็นจำนวนไม่เกิน สามพันห้าร้อย บาท แต่จะมาในรูปแบบใดบ้างนั้น จะต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ โดยทาง ดีแทค ย้ำว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส เพื่อชี้แจงในเรื่องนี้ถึงผู้ใช้งานที่ได้รับผลกระทบในวันนั้นจริงๆนะครับ ในส่วนนี้ใครที่ใช้ ดีแทค อยู่ก็ต้องรอฟังในในส่วนหรือรอรับ เอส เอ็ม เอส จาก ดีแทค อีกทีหนึ่งนะครับ